นะ รอยล้อนี่น่าจะเป็นล้อรถผมนี่เองนะตอนขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ หน้าพ้นไหมอะ หน้าไม่พ้นนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับความยากของมัน เนี่ยครับ ตรงนี้มันชันจนผม ปล่อยให้เกียร์ดึงไม่ได้นะคุณผู้ชมผมต้องเลียคลัตช์ลงมานะครับผมต้องเลียคลัตช์ลงมา มีเสียงมอเตอร์ไซค์ตามมาข้างล่างนะนี่คือโค้งที่ผมกลัวที่สุดนะคุณผู้ชมเพราะว่า มันหักมากๆนะครับแล้วก็ มีน้ำนะครับทำให้มันลื่นนะคุณผู้ชม แต่ความโชคดีของผมก็คือว่าด้วยความที่มันเป็น รถขับเคลื่อนสองล้อนะครับมันก็เลย มันก็เลยไม่ โค้งมันไม่ไม่ไม่ดื้อนะครับน้าไม่หน้าไม่ดื้อนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นจุดที่น่ากลัวนะครับ ผมจะค่อยๆปล่อยไหลลงไป <laughs> ตรงนี้ผมปล่อย ให้เกียร์ช่วยดึงนะครับ เมื่อกี้ที่ผมไม่ได้ปล่อยให้คลัตช์มัน ดึงเกียร์มันดึงเนี่ยเพราะว่า มันติดโค้งตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ความเร็วที่มันลงมามันไม่มากพอที่ ที่เกียร์จะดึงนะคุณผู้ชมนะ อ่ะหลุดสองโค้งนี่ได้ผมว่าผม ผมปลอดภัยแล้วนะคุณผู้ชม สองโค้งนี่ได้ผมผมโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ก็มาลุ้นกันนะว่าจะมี รถสวนกันหรือเปล่านะครับ โอ้ยใจไม่ดีเว้ย แม่เห็นแม่ด่าแน่นอนนะคลิปนี้ออกไปเมื่อไหร่แม่ด่าแน่ๆ อย่าว่าแต่แม่เลยฮะถ้าแฟนเห็นนี่ผมว่า ผมก็ไม่รอดเหมือนกันนะ คือต้องเข้า